อดัมแบรดชอว์นะครับ และวันนี้มาเที่ยวบ้านของเพื่อนคนไทยนะครับจริงๆมันเป็นบ้านของลูกพี่ลูกน้องนะครับ ในสหรัฐอเมริการัฐยูทาห์นะครับ นี่คือบ้านเขาและเขาแต่งงานกับคนไทยนะครับ มีภรรยาคนไทยและลูกสองคนนะฮะน่ารักมากๆครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูบ้านกันนะครับ ตอนนี้เขาก่อไฟอยู่หลังบ้านนะครับ เราจะปิ้งมัชเมลโล่กัน บ้านสวยนะฮะ They have a beautiful house here. So this is my cousin's house in Murray, Utah. Watching some college football. แต่ทุกคนก็อยู่หลังบ้านนะครับ คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับว่าตอนนี้ชมจากที่ไหนนะครับ ประเทศไทยหรือว่าเมืองนอกครับ ถ้าอยู่ประเทศไทยก็บอกนะครับว่าอยู่จังหวัดไหน ถ้าอยู่เมืองนอกก็บอกว่าเมืองไหนนะครับ อดัมก็อยู่เมืองทะเลสาบน้ำเค็มซอลต์เลกซิตี้ยูทาห์นะครับผมยูทาห์อะไรครับท่าน้ำนนเปลวโอ้โห มุกฝรั่งผ่านหรือเปล่าครับ คอมเมนต์นะฮะคอมเมนต์ว่ามุกอดัมผ่านหรือเปล่าครับ นี่ที่บอกครับเรากำลังก่อไฟนะครับ ลูกชายของอดัมมากันสองคนแล้วก็มีลูกของญาติอดัมอีกสองคนนะฮะเป็นหลานของอดัมและภรรยาคนไทยนะครับ ที่ชื่อว่าคุณอีฟ แต่อีฟไม่ใช่ของอดัมนะฮะเพราะว่าทุกคนคิดว่าอ๋ออดัมกับอีฟกับไม่ใช่นะฮะโบกับอีฟฮะสองคนนี้นะฮะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ Say hello to YouTube.
Hi, YouTube.
Yeah, what are you guys up to right now?
We
Marshmallows.
Uh-huh.
Hey Millie, what are you doing right now?
I'm getting marshmallows.
Oh.
Roasting marshmallows?
Mm-hmm. We are making s'more.
We're making s'mores.
Yes.
No! I got
Look at all the leaves.
a box, Mom.
อันนี้ก็จะเป็นช่วงปลายของฤดูใบไม้ร่วงนะฮะ
I meant to be the hard shell.
เห็นไหมฮะ ใบไม้ร่วงจริงหรือเปล่าครับ
ก็
นี่ เต็มไปหมดเลย
That's crazy.
เยอะมาก
Can we stay close, Dad?
Dad.
Yep, careful.
And
Are you gonna make some marshmallows?
Look, I put a wet sushi. Just kidding.
ออสตินจะกิน s'more ไหม
I put a sushi.
แล้วเขาเรียก s'more ทำไม ฮะ
I put a soft.
ออสติน สอนคนไทยด้วยนะครับว่า
I put a.
s'more มันแปลว่าอะไร
More.
S'more. Why do we call it a s'more?
Because you always want some more.
ถูกต้องครับ เพราะจะเอา s'more สอนตลอดเลยครับ s'more
More? I think it's burning
s'more
More what?
down.
some more เอาอีก
More.
กินแล้วคือ เออ ไม่อยากหยุดนะฮะ อยากกินต่อไปเรื่อยๆนะฮะ เอาอีก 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 กินอีก
So we're waiting until it's golden brown.
Okay, who's going to make the perfect s'more for us? Wyatt?
Hey, I heard it's a special day for you today.
It's my birthday.
How old are you?
8.
Oh, I thought you were 18 by now.
Can I put that in?
That was a good dad joke. Look at that one.
No, it's
Good dad joke.
18.
มุกคุณพ่อนะฮะ
คุณพ่อ
เล่นมุกคุณพ่อ
ขำกันเอง
มีไหมคนไทยเรียกไหม แบบมุกพ่อพ่อมีไหม
ไม่มี
มีแต่มุกพ่องๆใช่ไหมโอ้โหพูดหยาบกับคนไทยเขาก็จะโอ้
โอ้อาดามีระวังหลบ
เกือบสะดุดนะฮะ คือมันจะมีคำบางคำในภาษาไทยที่ฝรั่งพูดแล้วทำให้คนไทยสะดุ้งนะฮะ แต่ฝรั่งพูดไม่ได้รู้สึกสะดุ้ง นอกจากเป็นฝรั่งที่อยู่ไทยนานอย่างอดัมนะฮะ
อือหือ
แต่คือแบบอย่างเช่นคำว่า เราจะพูดว่ากินก็คือกิน แต่พอเราพูดว่าแดก
อือหือ
ดูครับเห็นไหมคนไทยมีปฏิกิริยาแบบว่า โอ้ช็อกสะดุ้งเดี๋ยวมาทดสอบนะ คนไทยเขา
เอาใหม่
react ยังไงฮะ กับคำต่อไปนะฮะ คือคำว่า <laughs> What was that? <laughs>
Here, this for you. This
เออไม่ค่อยอยากพูดนะต่อหน้าลูก จริง ๆลูกเขาก็
Skin! I got animal skin.
ฟังไม่ออกเนาะ
ออกนิดหน่อย แต่ว่าคำยากๆฟังไม่ออก
อ๋อ
อืม
โอเค Millie, show us your s'more.
S'more. You wanna see?
All right, we got more sticks.
Uh-oh, kind of broken.
I got animal skin.
So that's a layer.
Animal skin.
See?
Sorry.
Here.
It's gonna burn.
We got graham crackers, chocolate bars, and marshmallow.
โอเค แล้วก็จะเอามาปิ้ง เอามาย่างตรงนี้ ให้มัชเมลโล่มันมีแบบขอบที่มันอาจจะแบบออกน้ำตาลหน่อย
Skin is dead.
ใช่
แล้วข้างในมันก็จะแบบ
The skin died already.
นุ่มๆ
This killed some skin.
Millie, how does it taste?
Good.
Good. All right.
On the scale of 1 to 10,
I got a soft shell.
is it 1 or 10?
10.
10.
10. Have you had a s'more yet? What'd you get for your birthday?
Pretty much only Pokemon cards because I love Pokemon cards.
Who's your favorite Pokemon?
I don't know. But what was one called?
Charizard?
I don't know.
คอมเมนต์เข้ามานะว่าชอบโปเกมอนตัวไหนมากที่สุดครับ What does s'more mean? S'more means it's a word that comes from the word
Some more.
some more. You eat a s'more and you always want some more, or you always want more. เอาอีกตลอดคือกินแล้วคือไม่ยอมหยุดอยากกินอีกต่อนะฮะเออใช่ไหมครับอีฟ
เอาไม่ได้มาจากเข้าสโมสรเนี่ยในบ้านอย่างเงี้ย
สโมสร <laughs> อันนี้ก็จะเป็นสนามหญ้าอยู่ด้านหลังบ้านนะครับ กว้างใหญ่ไพศาลเลยทีเดียวนะฮะ เยอะไปไหม หรือใช้ได้
ไม่เยอะไปใช้ได้ถูกต้อง
โอเค เวอร์วังอลังการมาก ๆ กับบ้านหลังนี้นะฮะ ดีไหม
ดี
หรูหราหมาเห่าเลยทีเดียว เขาเรียกอย่างนี้ <laughs> คิดถึงประเทศไทยนะครับ อดัมก็จะพยายาม active ทีบเลยครับ active ในโซเชียลให้มากขึ้นนะครับ เพราะ การงานของอดัมมันเริ่มเข้าที่แล้วก็ทำมาเกือบปีหนึ่งแล้ว เรารู้สึกว่า เออ พอจะไปได้ แล้วก็เลยจะแบ่งเวลาที่จะมา ทุ่มเทกับอาจารย์อดัมมากขึ้นนะฮะและการสอนให้กับคนไทย ทั้งที่อดัมอยู่อเมริกาก็ยังสอนได้ ก็ยังสอนนะฮะ ก็ สามารถที่จะเข้ากลุ่ม ในแอปฟ้านะครับ กลุ่ม private ที่อดัมสอนไลฟ์นะครับ ได้เลย โอเค เดี๋ยวเรามาอ่านเม้นต์กันนะฮะ Let's see if we have any comments here. What are people saying? That's a club, bro. บรรยากาศดีจัง ตอนนี้กี่องศาครับ กี่องศาครับอีฟ
ไม่รู้เลยกี่องศาอดัม
โอ้โห เป็นชาวยูทาห์
I know.
ยูทาห์น้ำนนท์
ใช่
โฮโฮโฮอดัมใช้มุกนั้นไปแล้วด้วยนะครับ แล้วทุกคนบอกว่าผ่าน โอเค อ่ะ เดี๋ยวไหนๆเราก็มีคนไทยอยู่นะฮะ เราต้องฝรั่งต้องมาท้าในการใช้ภาษาไทยนะฮะ โอเค
อย่าท้าเลยอดัมเก่ง
เออมาเลยครับ มาเลยเย็นฟาดผัดฟัก เช้าฟาดพัดฝัก
เช้า
ใช่ไหม
เย
อดัมพูดถูกไหม ฝรั่งมาท้าด้วยคำผิดๆนะฮะ
โอเค เย็นฟาดผัดฟักเช้าฟาดฟักผัด ฟักผัด
โอ้โหฟักผัด โอ้อยู่อเมริกานานเกินไปจนสำเนียงก็ไปหมดแล้ว ใช่ไหมจ้าโอ้โหโอเค ต่อไปนะ อะไรนะ น้ำลายยายไหลย้อย อะไรนะ มันจะมีก่อนหน้านั้นอะไรนะ เออ
ไม่ออก
ระนอง
ระนองระยอง
ระนองยะลองอะไรนะ ระนอง
ระนอง
ยะ
ระยอง
ระยองระนองยะลา
ล่ะ
มั้ง
Yes.
โอ้ มีอะไรบ้างครับ ประโยคลิ้นพัน tongue twisters in Thai พิมพ์เข้ามาอาดัมจะพยายามพูด มีอะไรบ้าง กวางเขาอยู่กลางเขา <laughs> เห็นเพลงของโจนัสนะ ที่มันจะมีพวก tongue twister กันเยอะ โอเค ดูคอมเมนต์นะฮะ มีคนคอมเมนต์ที่มันเป็น ประโยคลิ้นพันหรือเปล่า No, I don't want to hide the chat.
I'm making my
Let's do some of the English ones.
I need my four.
Okay, English.
I know.
Peter Piper picked a peck of pickled peppers.
Peter Piper.
<laughs>
Yeah?
Peter Piper, can you do it, Austin? Peter Piper picked a peck of pickled peppers. Oh, Daddy can't do it. Peter Piper picked a peck of pickled peppers.
Can I go there? Peter Piper picked a peck of pickle
<laughs>
Piper.
Almost. Yeah, that was right.
Austin, you do.
Okay. How about how much wood could a woodchuck wood?
I want to sit here.
How much wood could a woodchuck chuck if a woodchuck could chuck wood? I couldn't even say it right the first time. Okay, let's try it again. How much wood could a woodchuck chuck if a woodchuck could chuck wood?
I don't want to say.
<laughs> เดินออกไปเฉยเลย
You broke it.
Okay, here we go.
Okay, let me try.
How much wood could a woodchuck chuck if a woodchuck could chuck wood?
I don't remember.
Still,
How much wood
Wood could a woodchuck chuck
could a woodchuck chuck
if a woodchuck could chuck wood?
I
if a woodchuck could chuck wood?
โอ้ ผ่านครับ A บวก สวัสดีครับน้องเบน <laughs> อ้อ ต้องมาพูดไทยกับชาว
Oh, hello.
YouTube ด้วย
Ready to do a video.
Live เหรอ
จำน้องเบนไลฟ์ใช่ครับจำน้องเบนได้ไหมครับ
จำได้ครับจำตัวเอง
จะไม่อดัมถามท่านผู้ชมว่าจำน้องเบนได้ไหม
ได้ครับ โอ้ โอ
เออลูกชายชื่ออะไรครับ
้ What's your name?
Hey Jacob, what's going on?
Say Jacob.
Look at that fresh cut.
Jacob นั่นเองครับผม How much wood could a woodchuck chuck if a woodchuck could chuck wood?
He chuck all the wood that a woodchuck could if woodchuck could chuck wood.
Can you say it?
I think so. How much wood could a woodchuck chuck if a wood could wood that I messed up?
<laughs>
Okay, I'm going again. How much wood could a woodchuck chuck if a woodchuck could chuck wood?
Oh, nice. What was your next part there, Bo?
Okay, how much wood could a woodchuck chuck if a woodchuck could chuck wood? He chuck all the wood that a woodchuck could if a woodchuck could chuck wood.
Oh, bang.
Oh.
You'll just put that one down.
Right. <laughs>
All right.
I can't ever do the Peter Piper picked a pickled pepper.
Do you think he wants to hold it or he can?
Picked a peck of pickled peppers.
He what is it, metal?
Yeah.
Uh-oh.
I think it could.
Maybe just like
I think we need to stir this.
pretend like doing it.
Yeah, like a pretend.
There's no cold right here.
As long as he doesn't run the whole.
โอ เคครับเดี๋ยวเราจะขอตัวนะฮะ ที่จะมากินมาร์ชเมลโล่กันครับ ขอบคุณมากที่เข้ามาชมนะครับ อย่าลืมนะครับ ถ้าอยากเรียนภาษาอังกฤษกับอดัมก็สามารถเข้ากลุ่ม private ในแอปฟ้านะครับ ที่ขึ้นต้นด้วยตัว F นะครับ แล้วเอาคำว่าหน้าหนังสือนะครับ <laughs> เออ หน้าหนังสือ แอปหน้าหนังสือ โอ้โห แล้วก็สมัครกันได้อดัมก็จะสอนไลฟ์อยู่ในกลุ่มนั้น
With
โอเค
lighter fluid is what I could.
เจอกันใหม่ครับทุกท่าน